ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หรือธกสนะครับ เตรียม ออกสลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดินะครับ เป็นสลากตัวใหม่ที่มาแทนนะครับ ตัวสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ ซึ่งยอดฝากเต็มวงเงินไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ เมื่อวันที่สองมกราคม สองห้าหกแปด ก็คือปีใหม่เลยนะครับ ก็เต็มวงเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางธนาคารธกสเองก็เตรียมออกสลากนะครับ ตัวใหม่ สลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดิซึ่งยังไม่ได้ออกข้อมูลมานะครับ มีการเปรยๆมาเฉยๆว่ากำลังเตรียมที่จะออกสลากออมทรัพย์ธกสตัวชุดใหม่นะครับ ซึ่งจะออกประมาณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคงมาคุยกันนะครับ เพราะนั้นใครรอคอยสลากชุดใหม่นะครับ ก็รอนิดนึงนะ เตรียมเก็บเงินนะครับ เตรียมเก็บเงินเอาไว้นะครับ รอนะครับ ซื้อสลากชุดใหม่ตัวนี้นะครับ โดยสลากตัวนี้นะครับ คาดว่านะ คาดว่าจะเป็นอีกสลากหนึ่งซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ตัวเงินต้น นะครับ รวมถึง ราคาที่ฝากเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ต่างไม่แตกต่างจากตัวชุดมรกตเท่าไหร่นะครับ และส่วนสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ ซึ่งรับฝากเต็มวงเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะฝากก็อดแล้วนะ ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้แล้วนะครับ ก็ใครที่ถือครองอยู่นะครับ ก็ลุ้นนะครับรางวัลไปด้วยกันนะครับ ลุ้นรางวัลไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ถูกรางวัลนะครับ ร่ำรวยนะครับ ไปด้วยกันในปีใหม่นี้นะ เพราะฉะนั้นรอกันหน่อยนะครับ ก็หวังว่าชุด หยกจักรพรรดินะครับ จะให้อัตราดอกเบี้ยดี แล้วก็รางวัลเยอะนะครับ รางวัลแจ่มนะ จะได้ ไม่พลาดนะครับ ผมไม่พลาดแน่นอนนะ เดี๋ยวเราคงเอามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับพวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ